ฝ่ายดีไม่นี้มาพบก,กับเจ้าโคท,ที่ก่ออีกแล้วเนาะเป็นข้าวบร์บีคิวเลยที่ว่ามากินแล้วจุดได้ซุปสวยงัวมันหลทุกคนมาเบิ่งกันเลยวย่าพี่ใหญ่เลยอันนี้เป็นน้ำซีงัวน้ำซีงัวเปนะ็นคะนนะน,นะนั้นดูไหมไหลหมดเลยนะตัวน่นิ่งๆเลยตัวนี้เป็นน้ำตัวนี้เป็นน้ำม,มีกะทิน้ำมีกะทิน้ำกระพุนหนังหมูคนนั้นเป็นตัวหนังหมูนะ ตอดูดเลยสถานที่ไปไกลไปไกลมาบุสถานที่นี้เลยตอนหน้าซาเลน้าเบลประดิแล้วก็ยูข้าอยเที่ยวเท่วม่้านีเด้อข้าีมาซื้อประตูเลยมาเข้ามาได้อีกย่าฮูมันนี้มนมีมีมีต่ำเลยมีต่ำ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 อ๋อ ไปมาบ่ถึงเมนหน้า่่าเนมเข้าก่อไั่เจ้าเก่าเด้อมอนีเลยสิมาสัมภาษณ์เพือเป็นรักพุ่นเนี่ยสเลยสบายดีลูอ่าน่าอันนี้รับหน้าเลยเพราะว่าจะได้หู้ว่าสาีใส่เออนี่เป็นท่านกอไผ่ได้ลูก่ท่านกอไผ่ทก่อไผ่ปีนดาลปีนนับม้กิข้าในะสาทเลยที่ว่ากินระเบกินระเบยบว่า ตาเลยค่ะทล้ิแล้วแบบว่าเข็มยกเลยนะพักพักเ่นๆดหน่เลื่อนๆนิด่เซนเลยเซนเลยอู่ไดเด้จะบอกว่าลูกดีใส่ดีมีเสียงตุ้ต้นเนรลาใ่ไหมที่จนีนะอ้าวไปไงเรามาซีไม่ได้ยูเทลซีไม่มาดีเด้